สำหรับโครงการ STAR นะครับก็เป็นโครงการที่เราจะยกระดับผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับมุ่งสู่ความยั่งยืนนะครับโดยให้เป็นส่วนหนึ่งของเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของโลกหรือ U S D SDG ด้วยนะครับซึ่งเราจะทำดำเนินการโดยผ่านโครงการที่เรียกว่า STAR นะครับโดยผ่านขั้นตอนที่เรียกว่า SDG ก็คือ Sustainable Tourism Goal ซึ่งมีทั้งหมด สิบเจ็ด เป้าหมายด้วยกันนะครับสำหรับผู้ประกอบการที่สนใจก็สามารถที่จะส่งฐานเอกสารว่าท่านสามารถบรรลุเป้าหมายใดนะครับใน สิบเจ็ด ข้อนะครับที่สำคัญที่สุดก็คือหากท่านบรรลุเป้าหมายที่ สิบสาม เรื่องของการต่อสู้สภาพภูมิอากาศการปรับตัวพร้อมกันที่รับมือนะครับรวมทั้งเรื่องความปลอดภัยในเป้าหมายที่ สิบหก นะครับและการบูรณาการความร่วมมือในเป้าหมายที่ สิบเจ็ด ท่านจะได้สามดาวนะครับถ้าเกิดท่านทำได้อีก หก เป้าหมายจาก สิบเจ็ด เป้าหมายที่เหลือที่ไม่รวม สิบสาม สิบหก และ สิบเจ็ด ท่านจะได้ สี่ ดาวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านทำได้ เก้า นะครับเพิ่มเติมจาก สิบสาม สิบหก สิบเจ็ด ท่านก็จะได้ ห้า ดาวททท.เราพร้อมนะครับที่จะให้ความช่วยเหลือของท่านมุ่งสู่ความยั่งยืนโดยตั้งเป้าไว้ว่าภายใน ห้า ปีอย่างนี้ไปนะครับผู้ประกอบการในห่วงโซ่อุปทานการท่องเที่ยวของประเทศไทยทั้งหมดนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะเข้าสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับทั้งนี้ก็เพื่อนำการท่องเที่ยวนั้นไปสู่การเที่ยวที่มีมูลค่าสูงและมีความยั่งยืนต่อไปครับ
ในเรื่องของหลักเกณฑ์นะคะพูดแบบภาพรวมได้ไหมคะว่าแบบมีความยากง่ายแค่ไหนผู้ประกอบการที่เขาร่วม
ครับโดยหลักเกณฑ์ก็คือเราเรามีหลักเกณฑ์แบ่งออกเป็น สี่ ระดับนะครับสำหรับผู้ประกอบการระดับไมโครรายย่อยนะครับระดับขนาดย่อมนะครับ small หรือว่า ขนาดกลาง medium นะครับนั่นแปลว่าถึงแม้ว่าถ้าจะเป็นผู้ประกอบการรายย่อยก็ตามก็สามารถที่จะเข้าร่วมได้เพราะว่าหลักเกณฑ์ก็จะง่ายลงมาเหมาะสมกับการทำงานแล้วก็ศักยภาพของของตัววิสาหกิจนะครับแต่ถ้าถ้าเป็นระดับ small หรือว่าระดับ medium ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นไปนะครับดังนั้นก็ อยากจะเชิญชวนให้มาเข้าร่วมโครงการนะครับถึงไม่ว่าจะเป็นรายย่อยขนาดเล็กหรือขนาดกลางครับ
อะไรที่ยากๆไม่ใช่ SDG นะครับอะไรที่ง่ายๆจึงว่าเรียก SDG เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยผมคิดว่าเราก็ไม่สามารถที่จะนำไปสู่ความยั่งยืนได้นะครับนะครับดังนั้นขอให้ทุกผู้ประกอบการที่สนใจนะครับและอย่างที่เรียนนะว่าททท.เราพร้อมนะครับที่จะสนับสนุนอาจกำหนดหลักเกณฑ์ขึ้นมาเมื่อท่านได้ดาวแห่งความยั่งยืนแล้วเนี่ยเราก็ต้องส่งเสริมคนดีนะครับว่าใครที่ได้ดาวท่านไม่ว่าจะเป็นสามดาวสี่ดาวห้าดาวก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของการท่องเที่ยวของประเทศไทยในปีต่อๆไปครับ
เอ่ออยากถามมาริยาบ้างครับผมในมุมมองของนักท่องเที่ยวอะครับผมรู้สึกยังไงกับโครงการนี้บ้าง
ในฐานะนักท่องเที่ยวใช่ไหมคะเรียรู้สึกว่ามันทำให้การที่เราจะเป็นนักท่องเที่ยวแบบเอ่อ responsible ที่ที่เอิ่มที่มีความเคารพต่อธรรมชาติที่แคร์ถึงสิ่งแวดล้อมอะค่ะมันทำให้เราเหมือนเลือกธุรกิจแล้วก็เลือกพื้นที่ได้ง่ายขึ้นค่ะถ้าเรามีอะไรแบบนี้เพราะว่าจริงๆเลยแบบสำหรับเรียเองเนี่ยค่ะเราก็พยายามไปในหลายพื้นที่แบบว่าเอิ่มแล้วก็แคร์มากๆเลยว่าเงินของเราอะที่เรากำลังใช้โบสถ์สำหรับธุรกิจต่างๆอะธุรกิจนั้นอะเขาเขาแคร์ถึงความยั่งยืนไหม การที่มีสิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะทำให้การเลือกอะมันง่ายขึ้นซึ่งเหมือนที่ท่านพูดว่าแบบการที่เราจะไปไหนก็ตามหรือไม่ว่าเราจะเป็นผู้ประกอบการหรือว่านักท่องเที่ยวอะเราต้องการให้มันง่าย ก็ดีใจค่ะ
แล้วสำหรับททท
เราคาดหวังนะฮะคือต่อไปนี้นะครับไม่ว่าท่านจะเป็นผู้ประกอบการไม่ว่าท่านจะเป็นนักท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศนั้นครับ ท่านต้องมองหา ดาวแห่งความยั่งยืนเนี่ยนะครับเพราะตรงนี้จะทำให้ไม่ประเทศ นะแค่นั้นนะครับหมายถึงว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนั้นก็จะมีความยั่งยืนต่อไปด้วยครับ STAR ครับ